สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาตัดชะอมไปขายนะคะ มันก็แตกยอดเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ยอดสวยๆ นี่ค่ะ ผักที่ปลูกไว้ในสวนนี้นะคะ ที่ไม่ได้ทุนคืนคือชะอมนี่แหละค่ะ ปลูกตั้งนาน ซื้อพันธุ์มาปลูก แต่ไม่เคยได้ขาย ไม่เคยได้ตัดขายสักที ปีนี้ได้ตัดขายแล้วค่ะ มีแต่สวยๆ นะคะ แต่เราทิ้งมันไว้หลายวัน มันน่าจะตัดตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแล้ว แถวนั้นเราตัดมาแล้วค่ะ นั่น ตัดมาแล้ว แต่มันก็พอมีให้เราตัดขายได้อยู่ เริ่มจะได้ของขายอีกอย่างหนึ่งแล้ว เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งแล้ว นี่ค่ะที่เราตัดได้ มันก็ยอดสวยอยู่นะ ขายได้อยู่นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะตัดแถวนี้ นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จะตัดชะอมก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะที่เข้ามาดูเนี่ย โชคดีกันทุกคน มีความสุขกับงานที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ